ไปแล้วครับทิ้งไว้เป็นมรดกให้พี่น้องเขา ผมปรารถนาเหลือเกินครับว่าโรงเรียนดอนกอกจะต้องเป็นมาตรฐาน ทุกคนจะต้องอยากมาดอนกอก ทุกคนจะต้องมาที่นี่เด็กอ่านออกเขียนได้เด็กพูดภาษาเป็นเด็กเล่นดนตรีได้ ผมคุยกับคุณครูครับหนึ่งผมตอนนี้ผมมีเงินที่จะจ้างวิทยากรภายนอกมาสอนดนตรีลูกหลาน ประเทศไทยเนี่ยตีโดยยังตึงตึงตึง ผมปักธงมาย้ำพี่น้องเป็นพี่น้องตายนี่คือเรื่องธรรมชาติ โอ้ยไม่ต้องไปจ้างแต่วงมาตึมตึมเอาเด็กน้อยนี่ ดูดิยังเต้เดตึมเต้เดตึมแห่อ้อมเมนได้เนี่ยครับคือใส่ลูกหลานเขาอันนี้มันต้องเกิดขึ้น ลูกหลานเขาต้องมีหม่องพักหม่องเสาที่สบาย นะครับลูกหลานเขาต้องอ่านออกเขียนได้ครูทุกคนผมได้คุยวัดแล้วครับจับมือเป็นหมันเป็นหมอแล้วผมเข้าดูด้วยตัวผมเอง โรงเรียนจิพัฒนาปันได กระซังครับพี่น้องครับ ลูกหลานยังอ่านหนังสือบ่ออก บ่มีค่าครับ ลูกหลานยังเขียนหนังสือบ่ได้ บ่มีความหมายครับ แม่นบ่เพิ่งครับผมมากินนมเส้นผมก็จิไปตั้งเคียงเปิดเพลงตึมตึมให้พี่น้องกินนมเส้นเป็นลงทานน้อยนะครับเด้อจากหัวใจของผมที่ถือว่าเมื่อนี้ได้มาคารวะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้มาเอ่อทำความรู้จักครับผมแล้วก็ให้ขนมเส้นเป็นเส้นสายของสายใยแห่งความหักของพวกเขา ที่มีต่อกัน ได้พวกเขา เออเอาขอบคุณหลายๆครับเอา บาทตานี่เด้อ ผู้ใดที่นั่งอยู่เก้าอี้ตัวใด กติกามีตัวกันไว้เด้ออย่าฟังเบิ้ง โอ้ ถ้าบอกเรื่องนี้มาแล้วมันสูงสักที่เลยนะโอ้ยผมจีได้บัวเนาะ ว่าสั้นอ้าวตั้งสติดีๆครับ ไม่รู้ว่าเลขจะออกที่ใครครับ เอานับ หนึ่ง ที่เจ้าก็มึงเนี่ย นับ สอง นับ สามเอาลุย เอาใครมาเลยครับใครเขียวมา เขียวมายังเขียวมา เอาเขียวมา เอานั่งไว้ก่อนครับนั่งไว้ก่อนให้รางวัลออกอีกครับให้รางวัลออกอีกเอา ให้รางวัลออกอีกนะผู้ใดไม่ต้องเสียใจ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแค่นี้เนี่ย นี้ได้อย่างนี้ได้ครับ นี้ได้ของใคร ได้ของพออันนี้ได้ของใคร ของคุณครูเนี่ย ได้ โอ้ยผู้ใดได้กระติก กระติกของผู้ใด โอ้ผู้เจ็บไปกระติกได้แน่ อ่าสวัสดีครับตอนนี้เนี่ยพี่น้องเราชาวบ้านดอนกอกแล้วก็บ้านทับนาย มาซอยกันประชุมผู้ปกครองครับวันนี้แล้วก็ได้มาช่วยกันในการที่จะ เก็บเมี่ยนบริเวณสระครับเลี้ยงปลานะครับในกระชังแล้วก็ทำงานของเกษตรพอเพียง เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาหารของลูกหลาน วันนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งผู้ชายกับอยู่ทั้งหน้างานโยธาครับส่วนหนึ่งแม่ยิงนี่แล้วก็มาช่วยกันในการที่จะเก็บก้านตาลอะไรต่างๆ วันนี้ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เหนื่อยไหมคะ มื้อนี้แม่เป็นจังไดจ้าเมื่อยบ่ พัฒนาโรงเรียน
ก็บ่เมื่อยดอก
ดีใจบ่จ้าโรงเรียนจะได้พัฒนา
ก็ดีใจที่ได้มาเป็น
ส่วนหนึ่งเนาะ
ส่วนหนึ่งของโรงเรียน
จ้า
ของโรงเรียนดีใจ
จ้า
ที่ได้ผอใหม่มาพัฒนา
จ้า จ้า
ก็ดีใจนำ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะขอบคุณแม่หลายๆค่ะ จ้าเป็นจังไดจ้ะแม่เมื่อยบ่ พัฒนาโรงเรียน เป็นความรู้สึกจังไดดีใจบ่โรงเรียนสิได้พัฒนาบัดนี้ ภูมิใจเนาะจะได้พัฒนาจะได้มีหม่องให้ลูกหลานเขาเล่นเนาะจ้าจ้า เนาะดีดีจ้าขอบคุณจ้า จ้า